ขอบคุณเล่นอะไรคะ
แย่อยู่บอกอ่ะ
Roblox สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
พากให้แม่ฟังหน่อยสิ
นี่แล้ว
ไปไหนอะ จุ๊บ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 พากให้ฟังหน่อย
แม่ป้าคือยังไงอ่ะ
น้องขอบคุณเล่น Roblox นะคะ อันนี้ด่านอะไรคะลูก
มันติดโฟป้าแต่มันไม่มีโฟป้าให้เราอ่ะ
<laughs> พูดก็ไม่ชัดนะคะ <coughs> เด็กน้อย
ถ้าหนูชอบอย่างนี้อะป้า
<laughs>
จริงหนูพูดชัดอยู่แต่หนูชอบเสียงนี้ ถ้าเราลงยูทูบหรือว่า TikTok
ค่ะ TikTok ค่ะ
โอเค
อ่ะ ไป
หัว
เล่นไปเรื่อยๆพากเสียงด้วย แอบเล่นของพี่ชายนะคะ แอบเล่นของพี่คนดีนะคะ
จะพูดแต่เมื่อ
โอ้เตะบอลค่ะ คุณไม่พากเสียงอะลูก
ไม่อยากฝาก
ไม่อยากพาก เตะฟุตบอลเข้าโกไปแล้วค่ะพี่ๆนั่น นั่น พี่ๆคนไหนเล่นด่านนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกน้องขอบคุณหน่อยนะคะ
หนูเล่นตั้งแต่หนูไม่ได้เล่นคอมพีนะคะ
<laughs> นั่น พี่ๆคนไหนเล่นด่านนี้แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ
วันนี้มันมาทำที่
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะหยุดเรียน
พรุ่งนี้ไปเรียนนะคะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะเด็กๆ
นี้ที่ไม่ได้มาถ่ายคลิปพรุ่งนี้ที่ไม่ได้ วันนี้ที่บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ วันนี้ที่ไม่ได้บอกว่า พรุ่งนี้มาถ่ายคลิปเพราะว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ที่จริงหนูขี้เกียจไปโรงที่จริงหนูก็ขี้เกียจไปโรงเรียน
ขี้เกียจไม่ได
แต่มันจำเป็น้น่ะ
ขี้เกียจไม่ได้ ต้องไปค่ะ
แต่ที่จริงมันก็สนุกอยู่
ค่ะ
ตอนอยากกลับไม่ตอนกลับไม่อยากกลับตอนไปไม่อยากไป
เอาหันหน้ามาบอกพี่ๆหน่อย พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ